สวัสดีครับ พี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้เสนอเมนู แกงหน่อส้ม ใส่ปลาดุก ใส่ปูนาครับผม วัตถุดิบหลักของเรานะครับหน่อส้ม ผมก็เอามาต้มรอไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มีปลาดุกนะครับ แล้วก็ปูนาเนาะครับเนาะผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ปูนากับปลาดุกเนาะปูนาผมก็แกะตะปิ้งแล้วก็แข้งขามันออกหมดแล้วครับหน่อส้มนี่แกงได้หลากหลายนะครับ แกงใส่กบก็ได้ใส่ไก่ก็ได้ใส่ปลาหลิม กุ้งฝอย หมูสามจั้นกระดูกหมูโอ้ใส่ได้หลายอย่างนะครับเนาะหลายสูตรด้วยครับวันนี้ผมเลือกใจเป็นปูนากับปลาดุกครับเพราะว่าผมหาได้แค่นี้เนาะจัดการตำเครื่องแกงก่อนครับสูตรอย่างมากินแรงเริ่มจากเกลือ หอมแดง หอมเตียม จักไคร้ขมิ้นพริกแดงนะครับบ่ต้องใส่นักเนาะเมนูนี้มันแบบแป้พริกครับใส่นักเดี๋ยวจะเผ็ดถ้าบ่เผ็ดเดี๋ยวเราค่อยกลับทีหลังเอาครับปลาห้ากะปิแกงชูรสผงปรุงรสใส่ลงไปเลยตำให้แล้วเลยครับต้มมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ น่าจะได้ตีแล้วเนาะแต่ว่าน้ำมันแห้งไปหน่อยครับเดี๋ยวผมจะแต้วน้ำเพิ่มอีกสักน้อยเนาะเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราใส่พริกแกงกันเลยครับน้ำที่เติมตะกี้เดือดแหมรอบแล้วพริกที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยครับ ตักน้ำต้มหน่อส้มนะครับมาแต้วโคกนะขาดไม่ได้ครับนี่ล้ำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับขาดไม่ได้แต่ครับแต้วลงไปแกงแฮมสักกำเดี๋ยวใส่ปลาใส่ปูเลยครับหอมขนาดมากุ้งกับปลาเนาะครับเนาะใส่กุ้งใส่ปลาลงไปเลยครับใส่กุ้งใส่ปลาแกงต่อแฮมสักกำจิ้มรสตักเสิร์ฟไปเลยครับหอมไปสามบานเจ็ดบานแล้วครับมาสุดท้ายเขาใส่ต้นหอมหอมป้อมเนาะซอยหยาบๆใส่ลงไปเลยครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบก้อมก้อนะครับอันนี้ถ้าขาดแล้วมันจะมาหอมนะครับเนาะใส่ไปตัวนี้หอมสุดยอดครับแกงหน่อส้มสุดอย่างมากินแรงหอมๆครับหอมแต้ๆเลยครับสุดยอดแห่งความหอมเลยครับพี่น้องแอเนาะดูน้ำสมุนไพรบ่ได้ถามผมแต่เนอะมีในสต็อกแล้วครับผมผมได้ยกแล้วครับกินกับข้าวครับช่วงนี้ <laughs> มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มแกงหน่อส้มใส่ปลาใส่ปูสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับปาดเหมาะจำเนยไว้ครับนี่อืมเหมาะอืมสุดยอดครับ อืม อืมฮ้อน จิ้มปูเขาครับอุ้ยฮ้อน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 อันนี้มันต้องทิ้งนะครับได้ไปก่อน จิ้มตัวปูนะครับ หอมหอมมันมันสุดยอด อ่องปูนะครับบ่ต้องขว้างแต่เนาะเอาเข้าจำลงไปครับ อืม นี่ฮะ จำติดมันปูครับผม หอมมันปูครับ ตินปลาดุกสักหน่อยนะครับเนาะ นี่ เหมาะ สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้ตัวนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ พี่น้องนะกูคู่กูคนนะครับเนาะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดรอบนี้ไปด้วยกันครับ ผมก็จะไม่คลิปมือพอทุกแรงเนาะ สวัสดีครับไปละหิว
ช่วยอุดหนุนสินค้าเป็นทุนในการทำคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลง สั่งซื้อไส้อั่วและน้ำพริกลาบได้ที่เพจกาดมั่วครัวเอาหยังมากิ๋นแลง ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนครับ